พี่ปุ้ยครับ
ครับผม
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคุยไม่มีกั๊กทางช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งกับเราสองคนนะครับผมอาร์มนวพลและพี่ปุ้ยมัทุมนครับ
ค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้มีให้ชมกันได้เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะคะเราจะมาเจอกันพร้อมกับเรื่องราวสาระดีๆแล้วก็บันเทิงเริงใจ
ครับ เรื่องใจมากๆ
เริงใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหตอนนี้คนก็
ใช่ครับ
ลุ้นทุกวันเลยนะ
อะไรอะ
มีให้ลุ้นทุกวันเลยใช่ไหม
อะไรสิลุ้นอะไร
ลุ้นอะไรอะลุ้นน้องบาร็อกไง
อ๋อ โอ้โหน้องบาร็อก
วันนี้พี่ปุ้ยรู้ก่อนว่าจะพูดถึงใคร
อืม <laughs> เรา
ลุ้นทุกวัน
เออจริงนะฮะแต่ก็ด้วยความเก่งไงเก่งเก่งกล้าสามารถของน้องเองนะฮะเป็นความสามารถของน้อง
นะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
ร้องเพลง
อืม
entertain
อืม
เรียกได้ว่าเป็นครบเครื่อง
อันนี้เหมาะกับการเป็นศิลปินอาชีพพูดเลยนะฮะ
ใช่ เป็นคนครบเครื่องคนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเขาจะได้แชมป์ที่เท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่
อืม อืม
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้ไปกันก่อนเลยโอเคสาระ
ครับ โอเคสาระ
ช่วงโอเค สาระ
อืม
มีแอปเป่าตังไหม
มีแต่ไม่ค่อยได้เข้าแล้วพักหลังเนี่ย
มีไหม พักหลังไม่ค่อยได้เข้าใช่ไหมตั้งแต่รู้ว่าไม่ได้10,000
ไม่ค่อยได้เข้าแล้ว ไม่ได้ก็ไม่เข้าเลย
<laughs> ไม่เข้าเลยใช่ไหม
เนี่ยไม่รู้ลบแอปทิ้งไปหรือยัง
ตกลงพี่ปุ้ยเนี่ยโอเคนะ บ้านพี่ปุ้ยได้มา10,000
อืม
<laughs> ได้มาจากคุณยาย
<chuckles> อ๋อเอา
<laughs> คุณยายผู้สูงวัยไงผู้สูงอายุไงได้ 10,000นะก็ยังโอเคนะ
อ๋อครับ อืม
<laughs> แต่คนอื่นไม่ได้
<chuckles>
<laughs> เมื่อวานคุยกับเพื่อนเพื่อนบอก
เออ
พี่ผมไม่เคยได้เลยถามทำไมอ๋อเงินฝากเกิน
เออ อ๋อ
<laughs> บอกแหมเธอก็รวยแล้วก็ให้คนอื่นเขาก็ละกัน
อืม
<laughs> นะทีนี้เขาก็มีข้อคำถามกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแอปเป่าตังพี่ปุ้ยใช้อย่างเดียวเลย
ครับ อืม
ซื้อลอตเตอรี่
โอ้ว่าแล้ว กะแล้วไม่มีผิด
<laughs> ก็แหมมันก็อยากจะลุ้นมั่งงั้นงวดละใบสองใบไปซื้อข้างนอกก็100
อ่า ครับ
ซื้อในเนี้ย80 บาท
อ่าอ่ะ
เลือกเลขก็ได้
อ่า
จะกี่ใบก็ได้ก็เลือกไปซื้อไปทีนี้เขาก็เลยมีข้อสงสัย
อืม ครับว่ายังไงฮะ
ถ้าเกิดได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อืม
จะขึ้นเงินยังไง
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องมาเฉลยกัน
ทีนี้เราก็เลย
มาไขข้อสงสัย
ไขข้อสงสัยกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณน่ะ
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวงวดนี้แต่พี่ปุ้ยรู้แล้วว่าถ้าพี่ปุ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อืม ทำไม <chuckles> เนี่ยเราก็เนาะ
พี่ปุ้ยก็จะได้
เออ
<laughs> พี่ปุ้ยก็จะได้เงิน
อืม ครับ ก็
อ่ะ
มา
ก็เป็นข้อมาจากธนาคารกรุงไทยเขาก็มาไขข้อสงสัยให้เขาบอกว่า
อ่า ครับ
คือตอนแรกเนี่ยในเว็บพันทิปเขาก็มีคนมาถาม
อืม ครับ
ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาถูกรางวัลที่1เนี่ยเขาจะรับเงินยังไง ทางธนาคารกรุงไทยเขาก็เลยมาตอบข้อสงสัย บอกสวัสดีค่ะคุณสมาชิกหมายเลขนี้นี่นี่นี้นะคะสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลสลาก6หลักแบบดิจิทัล
อืม
สามารถขึ้นเงินรางวัลที่1ผ่านแอปเป๋าตังได้ค่ะทั้งนี้หากผู้ซื้อผูกบัญชีของธนาคารกรุงไทยบนแอปเป๋าตังไว้สามารถขึ้นเงินรางวัลได้อัตโนมัติโดยมีค่าธรรมเนียมในการขึ้นเงิน 1% นะเขามีหักด้วยนะคือไม่ได้6ล้านเต็มๆนะเขามีหัก
อืม
1% และหักอากรอีก 0.5% รวมค่าธรรมเนียมทั้งหมดเป็น 1.5% โดยเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของลูกค้าที่ผูกบัญชีเอาไว้ค่ะ
อืม
นะเดี๋ยววันที่17พี่ปุ้ยก็จะไปเข้าไปเปิดดู
อ่า
บัญชี
อ่า
ธนาคารกรุงไทย
ว่า
ก็จะมีเงิน
เข้า
5ล้านกว่าๆเข้าบัญชีมา
เข้าบัญชีเข้าบัญชีเลย มั่นใจมาก <chuckles> มั่นอกมั่นใจ
แล้วซื้อในเป๋าตังอ่ะมันถูกไง
อ่า ครับ
ก็งวดหนึ่งก็พี่ปุ้ยก็เล่นอย่างมากก็2ใบ
อืม
เต็มที่2ใบ ก็พอละ
อืม
เอาไว้ลุ้นสนุกสนาน
อ่า
ส่วนใหญ่จะซื้อสลากออมสิน
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าพอ ครบ งวดของเขาอ่ะได้เงินคืน
อืม อ่า
<laughs> ไม่งกเลยเนาะ
นะ ก็ต้องลองเนาะไม่งกเท่าไหร่เลย
เนาะ ไม่งกเท่าไหร่
อืม
ไม่แต่ก็อยากลุ้นไงแต่เราลุ้นคือถ้าเราลุ้นมากอ่ะเราซื้อแบบว่าเราก็ดูว่าตามกำลังของเราได้เท่านี้ไหมเท่านี้ไหมบางคนซื้อเยอะก็ไม่เคยถูกเลยก็มี
อืม อืม ครับ
บางคนซื้อใบสองใบก็ถูกเลย
อืม อืม
นะหรือว่าบางคนไปเก็บของคนอื่นเขา
อืม
แล้วก็บอกว่าถูก
เออก็เป็นไปได้ นึกถึงใครก็ไม่รู้อะคุ้น
<laughs> นึกถึงใครไม่รู้คุณ
คุ้นคุ้น
อ่ะก็ฝากไว้นะคะในช่วงของโอเคสาระ
ๆโอเคสาระ
ช่วง โอเค สาระ
มาช่วงนี้ครับเมื่อสักครู่
ช่วงนี้ก็ลุ้น
เมื่อครู่นี้เราก็ลุ้นเรื่องหวยไป
เหมือนกัน <laughs> ลุ้นเรื่องหวย
เออว่าใครจะเก็บได้ไหมแล้วบอกเป็นของตัวเองหรือเปล่า
นะ หรือเปล่า
อย่าไปทำร่วงที่ไหนนะ
เก็บอย่างดี
แล้วอย่าให้เขารู้ด้วยนะ
นี่ แล้วถ้าซื้อในเป๋าตังนี่ไม่ร่วง
อืม
<laughs> ไม่ร่วงแน่นอนไม่ทำหาย
อืม ครับ
แล้วได้เงินเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไร
นะฮะอ่ะมาพูดถึงเรื่องราวของน้องบาร็อกชลธารครับตอนนี้เขาเดินหน้าเข้าไปสู่แชมป์19
ค่ะ
สมัยแล้ว
นี่เราอัดคลิปตอนกลางวัน
นะฮะ ใช่เนี่ยวันนี้เราอัดคลิปกลางวันแล้วเดี๋ยวเย็นเนี้ยหลังจาก
แล้วก็เย็นนี้ ก็ไปลุ้น 20
ไปลุ้นกันนะฮะ
ค่ะ
ไปลุ้น20สมัยกันนะครับน่าจะได้20
ค่ะ
21 22ไปเรื่อยๆจนถึง100 200สมัยไปเลยนะฮะ
ก็ตอนนี้ไม่ ลุ้น50ก่อน
50ก่อนใช่ไหม
ใช่ลุ้น50ก่อน
อ่ะลุ้นกันไปนะฮะขอให้ทุกคนช่วยกันลุ้นนะฮะแล้วก็ขอให้น้องโชคดีด้วยนะ
เอาให้ได้ 50 ก่อน ค่ะ อ้าวเขาบอกให้ปรบมือรัว
อันนี้ไปที่เพจไมค์หมดหนี้เขาโพสต์เอาไว้
ๆค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับบอกว่าปรบมือรัวๆให้กับแชมป์เสียงดีบาร็อกชลธารแชมป์19สมัยพลังเสียงโดนใจคณะกรรมการพร้อมคว้าเงินสะสมจำนวนทั้งหมดจำนวน 521,500 บาท
เย
เย้นะครับก็ติดตามไมค์หมดหนี้มหาโชคได้จันทร์ถึงพฤหัส
้
6 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ หลังจากที่ทางเพจนะครับได้มีการโพสต์เอาไว้เรียบร้อยนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับนะฮะ FC ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย
ค่ะ
ทั้งคุณโชติมานะครับบอกว่าเก่งมากฝึกฝนต่อไป นะไปให้ไกลที่สุดตามที่ใจหวังเลยค่ะครับ
ค่ะ คุณอรวรรณบอกว่ายินดีด้วยนะครับน้องบาร็อกแชมป์ไมค์หมดหนี้19สมัย
คุณสุขนะครับบอกว่าเก่งมากครับทำทุกวันให้ดีที่สุดจนกระทั่งถึงเส้นชัยนะครับ
คุณ ว
วรวรรณ
รวรรณเชียร์นะคะนี่มาสั้นๆแต่แบบว่ามีความหมาย
สั้นๆ ให้รู้ว่าเชียร์อยู่นะ
<laughs> จ้า
คุณธนานะครับบอกว่าสู้ๆนะครับน้องบาร็อกขอให้น้องถึง200สมัยครับพี่เอาใจช่วยครับเสียงน้องเพราะมากๆครับนะ
คุณณัฐวรรณ
ครับ
ครองแชมป์ยาวๆต่อไปนะคะคนเก่งมีหนูหินยกมือให้ด้วย
หนูหินยกมือเป็นสติกเกอร์
ค่ะ
คุณบัญญัตินะครับบอกว่าเก่งมากๆค่ะน้องบาร็อกลูกบาร็อกเสียงนุ่มๆร้องเพลงเพราะมากๆค่ะนะฮะ
คุณยุวดีเก่งมากฝึกฝนต่อไปไปให้ไกลที่สุดตามใจหวังเลยค่ะ
ครับ นักเรียนนักร้องน้องคิวนะครับบอกว่า เชียร์พี่บาร็อก200ครับ
ครั
นะฮะ
บ
คุณกัญญาบอกว่าสุดยอดค่ะน้องบาร็อกนะครับ
คุณ
แล้วก็
อุ่นเรือน
นะฮะ
คุณอุ่นเรือนพุ่มสุวรรณบอกว่าที่สุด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 ยอด
ครับ โอ้โห
ลูกบาร็อกวันนี้ร้องเพราะอีกแล้วแจ่มมากๆหวานละมุนใจแม่แม่แม่ละลายเลยจ้า
ครับ <laughs> ชอบความเอ็กโค
เอาก็เขาเขียนมาอย่างเงี้ย
เอา <laughs>
เราก็แบบว่า
เราต้องอ่านทุกเม็ดต้องอ่านทุกบรรทัด
ต้อง ใช่ใช่
<laughs> อ่านทุกเก็บทุกเม็ดเลย
เก็บทุกเม็ดเลย ตามนั้นเลยตามที่เขียน
อ่ะ คุณ คุณชัยไลครับบอกว่าแชมป์เก่งค่ะร้องดีร้องเพราะทุกแนวเพลงยินดีด้วยค่ะนะฮะอ่า
คุณไพวัน
ครับ
ยินดีด้วยครับน้องบาร็อกสู้ต่อไปแชมป์ยาวๆนะครับ
คุณยุ้ยนะครับบอกว่ายินดีกับแชมป์19สมัยอย่างสวยงามร้องเพลงเพื่อเธอขีดเส้นใต้เพราะสุดยอดฟินมากเลยต่อไปอ่ะสู้ต่อสู้ต่อยาวๆไปค่ะ
สู้ ค่ะคุณ
นะ
พัฒวัน
ครับ
บอกตรงมีความสุขมาก
อืม
อาหารหู
อ่า
อาหารตา
อืม
ดีใจด้วยค่ะแชมป์บาร็อก
นะเอาอาหารหูอาหารตานะฮะ คุณกัญญารัตน์
ก็เพลงเพราะ
อืมอืม
entertain เก่ง
คุณกัญญารัตน์นะครับบอกว่าเก่งสุดๆเลยครับแชมป์ยาวไปนะครับลูกนะ
โอ้ ค่ะคุณกมลวัน
ครับ
ยินดีด้วยค่ะร้องเพราะมากๆทั้งสองเพลงแชมป์บาร็อกเยี่ยมมากค่ะ
อืม ครับแล้วก็คุณจุไรนะครับบอกว่าดีใจด้วยกับยอดเงินที่บาร็อกได้รับค่ะสู้ต่อไปนะคะให้กำลังใจรอวันจันทร์นานจัง
ไม่
ฮะ
ไม่
ครับว่า
ได้ไม่เต็มหรอก
ไม่เต็มบอกน้องเขาน้องเป็นคนใจดีเออ
ก็แบ่งให้คนอื่นมั่ง
อืมนะฮะอ่ะคุณจุ๋มนะครับคุณจุ๋มบอกว่า ยินดีด้วยค่ะนะทำผลงานได้ดีทั้งสองเพลงเลยค่ะ
ค่ะ
นะครับนะฮะ
คุณทวีทรัพย์
ครับ
บิตตี้
อืม
ยินดีด้วยค่ะติดตามตลอดค่ะ
อืมนะฮะแล้วก็คุณนุ่นนะครับบอกว่ายินดีด้วยค่ะขอให้ครองแชมป์นานๆนะคะนะครับอืม
ค่ะ คุณสมัชยา
อืม
ฝึกเยอะๆลูกเก่งแล้วแต่ขอเพิ่มความเก่งอีกนะลูกจะได้ครองแชมป์นานๆค่ะ
อ่าคุณเตียงใช่ไหมคุณเตียงบอกว่าเก่งที่สุดเลยบาร็อกเป็นแชมป์ให้ยาวๆไปเลยจ้า
ค่ะ โอ้เห็นไหมมีแต่คนบอกให้เป็นแชมป์ยาวๆ
อืมนะ
เอา พี่ปุ้ยว่าเอา50ก่อน
อืม
ตอนนี้20ละเหลืออีกแค่30เอง
อืม อืมนะก็สู้ๆกันไปเราก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะ เราก็ลุ้น
ใช่
พอๆกันลุ้นหวย
<laughs> แต่ลุ้นหวยน่าจะ ไอ้นี่มากเลยนะในชีวิตเนี่ย
นะ
คงจะลุ้นที่สุด
<laughs> ลุ้นที่สุด
อืม
ลุ้น ทุกวัน ที่16
อ่า
กับวันที่1
อ่านึกว่าลุ้นทุกวันจันทร์พุธศุกร์
<laughs> จันทร์พุธศุกร์ด้วย
อันนั้นมันหวยลาว
<laughs> อันนั้นเล่นไม่เป็น
อ่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ได้
<laughs> อันนั้นเล่นไม่เป็น
เนี่ยเชื่อเหอะคนที่ฟังอยู่เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ต้องมีคนเล่นหวยลาวเก่งบ้างแหละต้องแบบเล่นทุกเล่นทุกเล่นทุกประเทศอ่ะ <laughs> เบอร์เล่นทุกประเทศด้วย
เหรอ จันทร์พุธศุกร์ จ้ะ
เอออะไรอะมีอะไรนะ หวยอะไรนะมันเยอะอะ
โอ้เนาะแต่ว่าฝากนิดนึงว่าเล่นให้แบบว่าพอประมาณ
เออหวยลาวหวย อฮานงฮานอยอะไรเงี้ยเออ
เล่นพอประมาณเล่นแบบว่าตามกำลังทรัพย์ของเรานะอย่าไปหยิบไปยืมใครเขามาเล่น
อืม ครับ อืมนะฮะ
นะ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆ
ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆด้วย
<laughs> โอเคหมดเวลาแล้ววันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปมาติดตามรับชมกัน
มีอะไร สนุกสนานกันแบบนี้เฮฮาปาร์ตี้เฮฮาทำไมต้องปาร์ตี้
ครับ เออนะเอานะ
เหรอ
เออปาร์ตี้ไปก่อน
ปะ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 
หมดเวลาแล้ว
ปะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ